ครับ Dinobox สวัสดีครับแต่คลิปนี้เจอกับ attrage นะครับ อ่าตั้งเสียงหอบไปครับ attrage ปี สองพันสิบหก นะครับตัวนี้ลูกค้ามาติดตั้งกับตัวกล่อง raptor หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทครับตัวนี้ จูนผ่านมือถือได้ เนี่ยเสียงหอบเสียงหอบสามารถปิดเปิดได้นะครับแล้วแต่ว่าลูกค้าจะต้องการนะครับ โอเคครับผม อ่าโอเคครับผมนี่หน้าหน้าตาแอปครับผม หน้าตาเดินหอบ แล้วก็กดหอบ หอบสามารถปิดเปิดที่ตัวกล่องเลยได้เลยครับสมมติเราตั้งเสียงหอบไปแล้ว B ลบนะครับ เนี่ย สังเกตที่โทรศัพท์ก็ได้ครับ on ครับ off ครับ โอเคครับผม ฟังก์ชันทั้งหมดนะครับนี่จะเป็นตัว จูนผ่านมือถือได้ครับเราตั้งค่าที่โทรศัพท์นะครับ แล้วเราก็สามารถมาปรับ เปลี่ยนที่ตัวกล่องได้ครับจะมีปุ่มโหมดให้ก็คือปุ่มนี้นะฮะ เอาไว้เปลี่ยนฟังก์ชัน B ลบ B บวกเอาไว้ปิดเปิดบางฟังก์ชันได้นะครับ ฟังก์ชันแรกก็จะเป็นระบบ เอ ไอ ครับผม สังเกตที่ตัวกล่องครับผม on ก็จะเป็นตัว A ให้เรานะครับจะลิงก์เป็นตัว A ให้เรา เอ ไอ เราสามารถ เปิดได้เลยครับ ก็จะคำนวณตามพฤติกรรมที่เราเหยียบนะครับระบบออโต้ แล้วก็โหมดต่อไปนะครับก็จะเป็นโหมด F หรือว่าโหมด Fast ผมปรับมาให้ที่ลูกค้า สี่สิบสาม นะครับ ตอนนี้ หน้าจอจะเป็นตัว A อยู่นะครับ อ่า Off แล้วก็ On ก็จะเป็นตัว F นะครับโหมด Fast หรือว่า Sport นะครับ ความเร็วสามารถปรับได้ สองร้อยห้าสิบห้า ระดับนะครับนี่ครับ เลือกปรับตามความเหมาะสมเลยครับ เดี๋ยวมาดูรอบ นะครับ เดี๋ยวเหยียบคันเร่งแช่ไว้นะครับประมาณนี้ หนึ่งพันห้าร้อย รอบ ผมจะสไลด์ขึ้นนะครับสังเกตรอบนะครับ นี่ฮะ เขาจะขึ้นตามเท้าเรานะครับเหยียบเท่าเดิม เนี่ย อันนี้คือกล่องสามารถใช้งานได้ปกตินะครับเหยียบเท่าเดิม แต่รอบเราจะขึ้นไวครับ แล้วนี้ก็ลูกค้าก็เลือกปรับตามความเหมาะสมได้เลยครับ ฟังก์ชันต่อไปก็เป็นโหมดเดินหอบนะครับ ตัวนี้ on เขาจะเป็นตัว H ให้เรานะครับ ที่ตั้งไว้ อ่ากล่องตัวนี้ก็คือสามารถเพิ่มระดับความดังเสียงได้นะครับ ทุกเสียงเลย ความเร็วสามารถปรับได้ ทุกเสียงครับ ช้าเร็วอ่าลากมาขวา หอบเขาก็จะช้าให้เรานะครับ นี่ฮะฟังเสียงครับ เวลาเดินหอบอ่ากล่องตัวนี้สามารถตั้งเวลาเดินหอบได้นะครับ อยากจะให้หอบกลับมากี่วิ สมมติแล้วว่าเราแตะคันเร่งแล้ว อยากจะให้หอบกลับมา หนึ่งจุดห้า วิ แตะปุ๊บ อ่า อันนี้ ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า ก็คือแตะคันเร่งแล้วจะไม่มีเวลาทิ้งช่วงนะครับ แตะ นี่ครับ หอบเขาจะกลับมาเลย หรือว่าถ้าไวเกินไปเราก็มาตั้งหน่วง สองจุดห้า วิ แตะคันเร่ง หอบเขาจะเงียบไปครับ ประมาณ สองจุดห้า วิ แล้วก็จะกลับมาเดินหอบเหมือนเดิม อ่ากล่องตัวนี้ ก็จะมีความสามารถพิเศษสองตัวนี้นะครับ ความเร็วกับเดินหอบได้ เลือกเสียงครับ มีทั้งหมดให้สิบสี่เสียงตัวนี้ครับ นี่สิบสี่เสียง ทุกเสียงสามารถปรับแต่งได้เหมือนกันหมดครับ อ่า สี่เสียง กดให้ดูครับ เจ็ด แปด เก้า สิบ เสียงที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ครับผม อ่า ลองไปเล่นดูนะครับ ถ้าสั่งตัวนี้ไป อ่า ลองไปเปิดเล่นดู หรือว่าตั้งค่าเล่นดูครับ เดินหอบสามารถทำงานควบคู่กับคันเร่งไฟฟ้าได้นะครับ เราตั้งค่าเสร็จปุ๊บ เราก็กลับไปที่หน้าคันเร่งไฟฟ้า โหมด เอ ไอ หรือโหมด F ที่เราจะใช้งานได้เลยครับ หอบยังทำงานอยู่ อ่า แล้วก็ถ้าเราไม่ชอบเราก็มาปิดได้ โอเคครับผม โหมดต่อไปก็จะเป็นโหมดตัว อ่า anti slip ตัวนี้นะครับ นี่ครับ อ่า ก็จะเป็นโหมดกันลื่นครับผม ฟังก์ชันโหมดกันลื่น off on รอบเครื่องเราสามารถปรับรอบเครื่องให้เขาตัด แรง torque แรงบิดในช่วงกี่พันรอบเราก็มาปรับตัวนี้เอาครับผม การลื่น คืออะไรคือความหน่วงของขาคันเร่งครับ อ่า ถ้าเราใส่เยอะ คันเร่งเราก็จะหน่วงเยอะครับผม ตั้งค่าเสร็จแล้วเราสามารถ อ่า เปิด on ไปได้ ถ้าเราจะใช้งานโหมดนี้เราก็กดปุ่มโหมดตัวนี้มาให้เจอฟังก์ชันตัว O อ่า ก็จะเป็นโหมดกันลื่นแล้วครับ หรือว่า anti slip ทุกฟังก์ชันจะมีคู่มือนะครับ แล้วก็มีคลิป ถ้าไม่เข้าใจสามารถเข้าไปดูหรือว่าอ่านคู่มือ ย้อนได้ครับ อ่า หรือว่าถ้าเราแบบไม่จำเป็นจริงๆ แล้วก็สามารถ off ไว้ได้ครับผม โหมดต่อไปก็จะเป็นโหมด Eco ครับ อ่าหรือว่าโหมดประหยัดน้ำมัน เรา on อ่าเราก็มาตั้งความประหยัดได้ นี่ฮะสองร้อยห้าสิบห้าดับ สไลด์มาเลยครับอยากได้ความประหยัดแค่ไหน อันนี้จะไม่มีข้อจำกัดนะครับหรือว่าเอ่อ ผมต้องตั้งไว้เท่าไหร่ลูกค้าต้องตั้งไว้เท่าไหร่ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยนะครับถ้าตั้งเยอะอ่าคันเร่งเราก็จะหน่วงเยอะนะครับตัวนี้จะมีผลกับคันเร่งนะครับถ้าเราตั้งเยอะคันเร่งเราก็จะหน่วง อ่าอันนี้ผมสมมติว่า ตั้งไว้สุดเลย ดูคันเร่งนะครับนี่ฮะ แล้วก็ดูสังเกตรอบนะครับอ่าเขาจะไม่ค่อยตอบสนอง อ่านี่ครับผมถ้าตั้งเยอะแต่ถ้าตั้งน้อยๆเราก็ อันนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับ ว่าต้องการความประหยัดแค่ไหนตั้งเยอะก็ประหยัดเยอะครับผม ตั้งน้อยแต่เราก็ต้องแยกอ่าต้องแลกกับคันเร่งที่มันซอฟลงครับอ่าหน่วงลงหนักลง โหมดต่อไปก็จะเป็นโหมด ปิดควัน อ่าปิดควันนะครับสายดีเซลแต่อันนี้เป็นรถเบนซินครับอันนี้ไม่ได้ใช้งาน ถ้าเป็นรถดีเซลก็สามารถใช้ตัวนี้ปิดควันได้ข้อดีคือตัวนี้คือจะเป็นอ่าสามารถ เลือกรอบปิดควันได้ครับ ตัวนี้เลือกรอบปิดควันได้นะครับ ให้เรา ถ้าเราได้กล่องมาแล้วให้เรา on ก่อน จากนั้นถ้ารถสาย remap ให้เราเหยียบคันเร่งให้สุดเลยครับ สมมุติว่ารถบางคันเปิดรอบมา ห้าพัน รอบเลยครับ อ่าเราก็กด on แล้วก็ลาก ไปทางขวามือคือเอาง่ายๆปิดควันสุด รถเราจะเหยียบไม่ออกนะครับคันเร่งจะเหยียบไม่ออก ครับผม จากนั้น ให้ลูกค้าสไลด์ มาด้านซ้ายนะครับสไลด์ลงมารอบเขาจะตีขึ้นหรือว่าฟาดขึ้นฟาดขึ้นนะครับ อ่าเราก็มาดูที่รถของเราว่า สมมุติว่าอ่าลากลากจนแบบได้ละ สี่พันห้า สมมุติว่า รถลูกค้าจูนมา ห้าพัน แล้ว ลากรอบตัวนี้มายัน สี่พันห้าร้อย แล้วไม่มีควันก็สามารถ ล็อกไว้ได้เลยครับแบบนี้ฮะ อันนี้ผมสมมุติให้ดูนะครับ ลูกค้าก็สามารถ ล็อกไว้ได้เลย อ่าพอเจอ อ่าด่านข้างหน้าหรือว่าอะไรเงี้ย หรือว่ารถพี่จะเอาไปตรวจสภาพลูกค้าตรวจสภาพ เราสามารถกดปุ่มโหมดตัวนี้นะครับ มาให้เจอฟังก์ชัน S อ่าหรือว่า Smoke นะครับ เขาจะทำงานทันทีนะครับเพราะว่าเราตั้งค่าไว้แล้ว เราไม่ต้องเข้าแอปนะครับเราสามารถกดปุ่มโหมดตัวนี้ อ่า นี่ครับ สมมติลูกค้าใช้ เอ ไอ อยู่ เจออ่าข้างหน้า ว่าจะเรียกตรวจหรือเปล่าเราก็สามารถกดปุ่มนี้มาเจอฟังก์ชัน S เลย นี่ฮะ ก็คือจะไม่มีควัน ก็ ถ้าเจอแบบนี้เราก็กดที่ปุ่มโหมดมาที่ฟังก์ชัน S ได้เลยครับเขาจะทำงานให้เราแบบออโต้เลยครับ อันนี้รถเบนซินก็ไม่ได้ใช้งานนะครับ โหมดต่อไปก็จะโหมดล็อกรถครับอ่าหรือว่าล็อกขาคันเร่งกันขโมยการใช้งานก็คือ กด on ครับจะเป็น L หมุนให้เรานะครับ L หมุน เนี่ยจะเป็นตัว L หมุนให้เราอันนี้คือคันเร่งใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ ใช้งานไม่ได้ อ่าสามารถล็อก รถได้เลยครับ หรือว่าจะมาล็อกหรือว่าปลดล็อกที่ตัวกล่องได้ครับ B ลบ อ่านี่ครับ รถใช้งานได้ปกติ อ่ากด B บวก นี่ครับใช้งานไม่ได้ แล้วก็จะมีตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันเสริมนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวสำหรับใคร ที่จะยืมรถเรา สามารถมาปรับตั้งค่าตัวนี้หรือว่าตั้ง ตั้ง ตั้งรอบได้ครับ ไม่ให้เหยียบรอบเกิน โหมดนี้นะครับ การใช้งานคือเหยียบตัวเนี้ยก็คือรถจะเหยียบไม่ออกจะเหยียบไปไปเหมือนเราล็อกรถไว้ เราก็มาสไลด์ขึ้นเลยครับเนี่ย กำหนดรอบได้ครับว่าจะต้องการเท่าไหร่ อ่าสมมติว่า สองพัน สองพัน รอบครับผมเราตั้งไว้แล้ว ใครจะนำรถเราไปก็สามารถเหยียบได้เท่านี้ครับ ไม่สามารถเหยียบ มากกว่านี้ได้แล้วนะครับเพราะเราตั้งที่ โทรศัพท์ไว้แล้วกล่องเขาจะจำค่าไว้ครับ โอเค โหมดต่อไปก็จะเป็นโหมดตัวเร่งรอบนะครับรถติดเครื่องเสียงเอาไว้สำหรับเร่งรอบชาร์จแบตให้มันไวขึ้นนะครับ on เนี่ยแล้วกดบวกได้ครับ เราจะไปกดเร่งตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่ากดบวกละเอียด เราก็จะฟาดขึ้น off ปิดเปิดได้ครับผม โหมดสุดท้ายจะเป็นตัว remap ตัวนี้นะครับเอาไว้คุมรถที่ remap มาแล้วนะครับหรือว่าเอาไว้ drop รถที่ remap มานะครับ ก็มาเข้าตัวนี้อ่าแล้วก็เราเราก็มาปรับ preset เอานะครับ จะมีทั้งหมดสาม preset preset หนึ่ง preset สอง preset สาม อ่าแบบนี้ครับ ตัวรถจูนมาหนักก็คือเราสามารถมาปรับ step ตั้งค่าจะจะขับเป็นรถเดิมเราก็มาปรับตรงนี้ได้ครับ step สองอ่าเราจะเอาแบบซิ่งหน่อย แล้วก็มาปรับตั้งค่าตัวนี้ได้ครับ step สามหรือว่า preset สามอ่าเราเราจะปรับตั้งค่า หรือว่าสายดีเซลต้องการควันมากควันน้อยมาปรับ preset พวกนี้ได้เลยนะครับอ่า preset หนึ่งต้องการควันน้อยๆหรือควันไม่มีก็มาปรับตัวนี้ได้เลยครับ preset สองต้องการมีควันบางๆอ่าสวยๆก็มาปรับตัวนี้ได้ preset สามต้องการแบบ อ่าควันหนักเลย แล้วก็มาปรับตรงนี้ได้นะครับ อ พอเราใช้งาน step ไหนหรือว่า preset ไหนเราก็มากดตัวนี้ได้เลยครับผม เนี่ย ตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ ลูกค้า attrage ครับ เนี่ย โอเคครับผมสนใจสินค้าก็ทักแชทเข้ามาได้ครับ หรือว่าสายด่วนโทรเข้ามาได้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ครับผม ขอบคุณครับ